หน้า6อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลฟังแล้วซึ่งพระดำรัสนั้นคิดแล้วว่า อันว่าบุตรและธิดาทั้งหลายหรือว่าอันว่าโภคะทั้งหลายย่อมไม่ไปตามซึ่งบุคคลผู้ไปอยู่สู่โลกอื่น แม้ว่าสรีระย่อมไม่ไปกับด้วยตนอันว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยการอยู่ครองซึ่งเรือนอันว่าเราจะบวชดังนี้อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลนั้นเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาทูลขอแล้วซึ่งการบวช ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกะกุดุมพีชื่อว่ามหาบาลนั้นว่าอันว่าญาติผู้ควรแล้วแก่ความเป็นผู้อันท่านพึงอำลาบางคนของท่านย่อมไม่มีหรือดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลกล่าวทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดของข้าพระองค์มีอยู่ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านจงอำลาซึ่งน้องชายผู้น้อยที่สุดนั้นดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลนั้นรับพร้อมแล้วว่าอันว่าดีระดังนี้ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาไปแล้วสู่เรือนยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งน้องชายผู้น้อยที่สุดกล่าวแล้วว่า เนี่ยพ่ออันว่าทรัพย์อะไรอะไรอันเป็นไปกับด้วยวิญญาณและไม่มีวิญญาณใดมีอยู่ในตระกูลนี้อันว่าทรัพย์นั้นทั้งปวงเป็นภาระของท่านจงเป็น อันว่าท่านจงครอบครองซึ่งทรัพย์นั้นดังนี้อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดถามแล้วว่าข้าแต่นายก็อันว่าท่านเล่า ดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าเราจะบวชในสำนักของพระศาสดาดังนี้ อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดนั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่พี่อันว่าท่านกล่าวแล้วซึ่งคำอะไร อันว่าท่านครั้นเมื่อมารดาตายแล้วเป็นผู้อันเราได้แล้วราวกะอันว่ามารดาย่อมเป็น อันว่าท่านครั้นเมื่อบิดาตายแล้วเป็นผู้อันเราได้แล้วราวกะอันว่ามารบิดาย่อมเป็นอันว่าสมบัติอันบุคคลพึงเสวยใหญ่มีอยู่ในเรือนของท่าน อันท่านผู้อยู่ครอบครองอยู่ ซึ่งเรือนนั้นเทียวอาจเพื่ออันกระทำซึ่งบุญทั้งหลายอันว่าท่านอย่าได้กระทำแล้วอย่างนี้ดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลกล่าวว่าเนี่ยพ่ออันว่าพระธรรมเทศนาของพระศาสดา เราฟังแล้วก็อันว่าธรรมอันงามในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุดลงรอบ อันพระศาสดาทรงยกขึ้นแล้ว สู่ไตรลักษณ์ทั้งละเอียดทั้งอ่อนทรงแสดงแล้ว อันว่าธรรมอันงามในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุดลงรอบ นั้นอันเราไม่อาจเพื่ออันให้เต็มได้ในท่ามกลางแห่งเรือนเนี่ยพ่ออันว่าเราจะบวชดังนี้ อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดกล่าวแล้วว่าข้าแต่พี่ก็อันว่าท่านเป็นคนหนุ่มย่อมเป็นก่อน อันว่าท่าน จักบวชในการแห่งตนเป็นคนแก่ดังนี้ อันว่ากุดุมพีชื่อว่ามหาบาลกล่าวแล้วว่าแน่พ่อก็แม้อันว่ามือและเท้าทั้งหลายของตนแห่งคนแก่เป็นอวัยวะไม่ฟังตามย่อมไม่เป็นไปในอำนาจ ก็อันว่าองค์อะไรเล่าอันว่าญาติทั้งหลายจะเป็นไปในอำนาจอันว่าเรานั้นจะไม่กระทำซึ่งคำของท่านอันว่าเรายังความปฏิบัติแห่งสมณะจักให้เต็ม
อันว่ามือและเท้าทั้งหลายของบุคคลใดเป็นอวัยวะคร่ำคร่าแล้วเพราะชราเป็นอวัยวะไม่ฟังตามย่อมเป็นอันว่าบุคคลนั้นผู้มีเรี่ยวแรงอันชรากำจัดแล้วจะประพฤติซึ่งธรรมอย่างไรแน่พ่ออันว่าเราจะบวชนั่นเทียวดังนี้